ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีและคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธาน สิ่งใดก็ตามที่เหล่าพญานาคนาคานาคราชทั้งหลายนะได้เคยหลงบำเพ็ญเอาในตบะฌานญาณสติสมาธิอิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามนะการทรงนิ่งในจิตในเอกสภาวะทั้งหลาย การพร่ำสอนลูกหลานบริวารลูกศิษย์สาวกทั้งหลายนั่นในการบำเพ็ญเอาในการทรงฌานในการเข้าฌานทั้งหลายการดำดิ่งทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะจนกลายเป็นการ drop ตัวมันเองการกักขังตัวมันเองการการจำศีลนะแต่ว่าไม่สามารถจะหลุดพ้นจากพันธนาการแห่ง จิตความเป็นจิตทั้งหลายได้ทั้งหมดทั้งมวลนะสิ่งใดก็ตามที่ เคย หลงตั้งเอาทำเอาด้วยความกดดันทั้งหลายในการปฏิบัติเอาทำเอานะในสติสมาธิตบะฌานญาณแต่ใดก็ตามนะการ เคี่ยวเข็นลูกหลานบริวารทั้งหลายก็ตามนะการนำพาลูกหลานบริวารให้ปฏิบัติตามทำตามทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งมวลนะจนกลายเป็น ภูมิชั้นนะเหล่าของเหล่า พญานาคทั้งหลายนาคาทั้งหลายเหล่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นความหลงจริงจังตั้งเอาในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะจนไม่สามารถตรงต่อเนื้อหาพระธรรมได้นะการหลงติดหลงยึดหลงติดในองค์ฌานทั้งหลายก็ตามนะใน ความสงบความวิเวกความสันโดษในตัวเองทั้งหมดทั้งมวลนะแต่ก็ยังมีความอึดอัดขัดเคืองอยู่ในตัวมันเองทั้งหมดทั้งสิ้นนะ จนกลายเป็นสิ่งที่พันเป็นพันธะพันธนาการกักขังตัวมันเอง นะน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมวิบากของเหล่าพญานาคนาคาทั้งหลายนาคราชทั้งหลายนะที่หลงบำเพ็ญเอาในตบะฌานญาณสติสมาธิอิทธิฤทธิเดชนะหรือว่าคุณวิเศษใดๆก็ตามนั้นเอกสภาวะทั้งหลายจิตทั้งหลายนะพึงเอ่อเป็นอโหสิกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนะนับแต่การบัดนี้เป็นต้นไปทุกอย่างอโหส
อโหิสิ
อโหส
อโหิสิ
อโหส
อโหิสิ
โส และให้เหล่าพญานาคนาคานาคราชทั้งหลายพึงมีส่วนในความคลี่คลายสว่างไสวความสมุจเฉทเด็ดขาดอาถรรพ์ในตัวมันเองนะพึงมีส่วนนะในกำลังการโปรดสัตว์แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายนะในองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั้งสิ้นนะนะด้วยความหลุดพ้นทะลุทะลวงจาก ตบะฌานญาณการทรงนิ่งในจิตทั้งหลายในองค์ฌานทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนะแล้วก็เป็นกำลังร่วมในการโปรดสัตว์โดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โส แล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เหล่าภูมิใต้น้ำเหล่าภูมิใต้บาดาลทั้งหลายนะน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์คุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธานสิ่งใดก็ตามที่เหล่าภูมิใต้น้ำใต้บาดาลทั้งหลายนะได้เคยหลงหมกมุ่นมัวเมาในโลกที่สุขโลกวิสัยทั้งหลายความสนุกสนานเพลิดเพลินนะความหลงพึงพอใจนะในการละเล่นทั้งหลายในมหรสพทั้งหลายนะในความ หยาบกระด้างทางกายทางอารมณ์ใดๆก็ตามนะกามคุณกามอารมณ์ทั้งหลายการเสพกามทั้งหลายการเสพสังวาสทั้งหลายนะการเสพอบายมุขทั้งหลายการพนันขันต่อยาเสพติดทั้งหลายนะแล้วก็ความสนุกสนานเพลิดเพลินในการละเล่นใดๆก็ตามนะแล้วก็ การเสพสุรายาเมาสิ่งเสพติดใดๆก็ตามนะทั้งหมดทั้งสิ้นนะจนตกล่วงลงสู่ภูมิใต้น้ำทั้งหมดทั้งสิ้นนะกรรมที่เคยใช้ อำนาจวาสนาบารมีอธิอิทธิพลทั้งหลายนะในการเบียดเบียนในการตั้งเอากับโลกธาตุการสังสวัสดิ์แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตามนะจนกลายเป็นกรรมผูกมัดผูกพันพ่วงพันทั้งหมดทั้งสิ้นนะการใช้บารมีที่ได้จากคุณพระไตรทั้งหลายแบบเกินเลยนะจนกลายเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดกรรมกับสัตว์โลกทั้งหลายก็ตามนะสิ่งใดก็ตามที่เคยเพิกเฉยเมินเฉยปฏิเสธปฏิฆะต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ใดๆก็ตามนะทั้งหมดทั้งสิ้นนะจะกลายเป็นความปิดกั้นปิดบังนะความดื้อรั้นดื้อดึงทั้งหลายนะความ ปฏิเสธปฏิฆะใดๆก็ตามนะจน การเป็นการปิดกั้นปิดบังทั้งหมดทั้งสิ้น น้อมองค์มหาบารมีคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของเหล่าภูมิใต้บาดาลทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนับแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหส
อโหิสี
อโหส
อโหิสี
อโหส
อโหิสี
แล้วก็ให้ภูมิใต้น้ำภูมิใต้บาดาลทั้งหลายพึงมีส่วน นะใน พระไตรจีวรพุทธรูปทั้งหลายการถวายมหาสังฆทานทั้งหมดทั้งสิ้นกีฬานาเภสัชทั้งหลายนะการถวายข้าวสารภัตตาหารอาหารแห้งทั้งหลายก็ตามปัจจัยทั้งหลายที่เป็นกำลังในการโปรดสรรพสัตว์ นะพึงมีส่วนในสิ่งดีงามทั้งหลายของเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายที่เคยมีมาในทุกยุคทุกสมัยในทุกๆพุทธันดรในทุกแว่นแคว้นดินแดน นะพึงมีส่วนเพื่อเป็นกำลังในการหลุดพ้นทะลุทะลวงจากอำนาจวิบากแห่งตนทั้งหลายสว่างไสวและโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีโดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส โอเคที่โยน
โอเคย้อนกี่อัน
สองอันทีละอันเอาอันไหนก่อน
อันนี้ก่อน
อ่าโยนดีๆ
น้าปลาอุ้ม
เดี๋ยวดิ อืม โอ้ขนลุกอ่ะ
เอาอีกอันมา
อ่ะ โอ้ขนลุกเลยว่ะ
เมื่อกี้หนูอยากแล้ว เมื่อกี้อยากแล้ว
ที่ระวังระวังตรง อ่ะทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาล รับไปแล้วนะ